กลับมาอีกครั้งกับ BOT Battle of ตลิ่งชันกับ combo ได้เหรอวะ EP 2 ครับผม โดยครั้งนี้ก็มากับ combo วนเวทนั่นเองครับผม combo วนเวทที่จะเป็น combo ที่บอกว่าอะไรที่เป็นเวท only one หรือเวทอะไรก็ตามแต่ที่ว่าดีสำหรับ deck คุณ คุณสามารถวนกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยการ์ดใบนี้ครับ การ์ดที่ผมพูดถึงก็คือไม่นะอูดนั่นเองครับผมเป็น life card ครับ โดย life card ใบนี้ความสามารถก็คือใน main phase ถัดไปเราสามารถนำ normal magic จากนรกเราขึ้นมือนะครับผมซึ่งประเด็นก็คือมันสามารถดึงแม้แต่ only one ขึ้นมือก็ได้ครับ โดยตัวอย่างในคลิปนี้จะเป็นการ์ด Only One Normal Magic ของเราก็คือจะเป็นเมตตาระยะยาวและพรพระอิศวรครับ ซึ่งเป็นการ์ด Normal Magic ที่ทรงพลังมากๆ และถ้าเกิดสามารถ reuse กลับมาใช้ได้บอกเลยว่าโคตรแรงครับ โดยวิธีใช้งานก็คือลงการ์ดเวทไปก่อนเลยครับผมถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วนะผมก็ใช้ Only One ตัวนี้ไปได้เลย มันจะเป็นการจั่วขึ้นมือการทำลายหรือการอะไรก็ตามแต่นะผมและเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ถ้าบอร์ดเราว่างแล้วโดนตีขึ้นมาปุ๊บถ้าเกิดเราเปิดเจออูดเราสามารถดึงนะว่าใบนั้นกลับขึ้นมือได้เลยครับ และขอแนะนำการ์ด combo ของมันครับผมนี่เลยครับ ลูกแม่สีนวลครับผมความสามารถก็คือ เมื่อน้องถูกทำลายจากการต่อสู้ น้องสามารถคว่ำ life card ได้1ใบครับผม แต่ประเด็นก็คือมันบอกว่าหงายอยู่ใบบนสุดด้วยนะครับถ้าเกิดเปิดหลายใบก็อาจจะต้องดูดีๆนิดนึงนะครับเพียงเท่านี้เราสามารถใช้ใบเดิมซ้ำได้อีกรอบหนึ่งแล้วครับและทีนี้เกิดเราโดนเปิดอีกรอบหนึ่งล่ะเมื่ออูดทำงานเราก็สามารถดึง Only One ของเรากลับขึ้นมืออีกรอบเพื่อใช้อีกรอบหนึ่งได้ครับและอีก combo นึงที่ใช้ได้ก็คือ I need Medic ครับผมความสามารถก็คือสามารถปิด life card ได้1ใบนั่นเองครับ โดย I need จะเป็นการสุ่มคว่ำนะครับก็ระวังกันด้วยครับแต่ทีนี้พอมันปิดไปอีกรอบนึงแล้วถ้าเกิดอูดทำงานเราก็ดึง Only One ใบเดิมนั่นแหละครับผมกลับขึ้นมืออีกครั้งหนึ่งครับ ถ้า combo นี้ติดคุณสามารถใช้ Normal Magic ใบนี้ของคุณได้ถึง 4 ครั้งเลยครับก็ประมาณนี้กับ combo ได้หรือว่า part 2ของเราครับผม แล้วก็มีคำถามทุกคนด้วยครับบังเอิญได้ BT08 มาอีกกล่องหนึ่งเปิดดีหรือปล่อยออกไปดีครับ ทุกคนว่ายังไง สามารถไปกดโหวตได้ที่บ้านแดงเลยนะครับ เดี๋ยวกดปักโหวตเอาไว้รบกวนทุกคนด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าจะเปิดเองหรือว่าจะปล่อยออกดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามต่อคลิปหน้าสำหรับนี้ bye bye ครับ